อ่ะสบายดีทุกคนทักทายสบายดีทุกคนยามแลงเนาะ กะจิลงเกี่ยวข้าวช่วงแลงพี่น้องเลยเนาะ เพราะว่าอยากให้แดดบดแน่พี่น้องแดดแดดพี่น้องเอ้ย อืม ลงเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้อง ให้ที่เขาเกี่ยวก็สู้ ถือว่าให้บักใหญ่แม่พี่น้องเอ้ยเป็นข้าว เป็นข้าวหน้าหยอดพี่น้องมันหักได้พี่น้องงามก็งามเถอะ งามกว่าหัดเข่าหน้าดำพี่น้องเลย งามหรือขี้ไล่ได้ๆเดี๋ยว สิไปถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะให้เฮาสิลงเกี่ยวเดี๋ยวนี้ เพราะว่าแกเกี่ยวไปน้ำแน่แล้วพี่น้องเลยเนาะ เพราะว่าเข่าก็ใส่เข่าคนละพันเนาะ ตัวห้อมกลางนะเกี่ยวก้อนแล้วมันนี้ต้องขอบยั่งเข่าอยู่พันหนึ่งพี่น้องเลย อันนี้เป็นเข่าหน้าดำอันนี้พี่น้องนี่เข่าหน้าดำเด้อนี่ เขาหน้าดำเด้พี่น้องอันนี้ ก็งามอยู่ เดี๋ยวสิให้พี่น้องไปเบิ่งกอเขาหน้าหยอดเนาะ นี่ก็หน้าดำนี่ หน้าดำมัน นี่ให้ตัวเขาใส่เครื่องหยอดเนาะนี่พี่น้อง ความงามเนี่ยแตกต่างกันหลายพี่น้องเลย เขาหยอดได้ดิพี่น้องนี่ เบิ่งโลดพรเขานี่พี่น้องคุณนะ ความงามมันเนี่ยพรเขาที่ทีกันหนึ่งพี่น้องเขาหน้าหยอดได้เนี่ย โอ้เกี่ยวลงไปหอดผู้ มีสองไฮใหญ่พี่น้องอยู่ในนี้เนาะ มีสองไฮใหญ่เฮียงกันกับตัวผู้ ตัวพุ่นก็ไฮหนึ่งไฮใหญ่เนาะคันกระยอดคือกันพี่น้อง อืม เบิ่งไฮนี่กะ หยอดหรือดำแต่นี่ว่านาซี หยอดบ่วะไฮนี่หยอดหรือดำ นาสีดำให้นี่เนี่ยดำให้นี่ ดำตัวนี้ พี่เขาหน้าหยอดพี่น้อง เดี๋ยวเรามา เก็บภาพบรรยากาศเกี่ยวเขาพี่น้อง เกี่ยวเขาหน้าบ้านพี่น้องเลย เดี๋ยว เขาหน้าหยอดนี่ นี่ให้นี่พี่น้องให้นี่กับให้นั่นให้ใหญ่ๆแล้วก็ให้นี่ก็หยอดคือกันนี่พี่น้องนี่เขาหน้าหยอด ความงามต่างกันโลดพี่น้องมันในบุญในความถี่นะเขานะ นี่ เอาสิมา ถ่ายพี่น้องเบิ่งทั้งหลุมเนาะ ความถี่ของเขาว่าไงพี่น้อง นะ เขายอทั้งนั้นได้พี่น้องนี่บ่ได้มันดำได้นี่นะให้หน้า อันนี้นะมันมีให้หน้าเดียวก็ให้หน้าถึก ตัวยับขึ้นเด้งนี่ก็ให้ง่ายสำคัญกระโยดคือกันงามสำคัญพี่น้องนี่ เกี่ยวนี่ก็ถือว่าบ่ไปบ่มาเลยนี่ กอสองกอต่อกำนี่ สองกอต่อกำเลยนี่เขานี่ อ่ะ นี่คือ เป็นแถวเขาทั้งหมด เนาะ อ่ะก็สิถ่าย บรรยากาศเกี่ยวข้าวยามแลงให้พี่น้องชมเนาะ ถือว่าแดดกะ อ่อนแน่พี่น้องเลย <coughs> เฮ็ดเวียกก็ถือว่า บ่ค่อยเมื่อยแน่แล้วก็บ่ฮ้อนแน่พี่น้อง โอ้สี่โมงฮะเห็นหน้า ยังถือว่าเข่าก็ได้ได้ ยังตีว่าแต่ก็สวดสวด ยัง ยังก็ยังอันนั้น
บ่ได้ครอบซอยพอเท่าเลยบ่อึ้ง ไปทิ่มลงแล้วก็มาเลย
เดี๋ยวเราว่า เราว่าให้ กองไว้นี่เดี๋ยวกองเอง แล้วที่กองเองแล้วก็บ่ยาก
ข้าวอันนี้หนักเลย มันเต็มชอบเลย
เขาว่ายังบ่นักเขาเขาหน้าโขกเกี่ยวนี่นะ
ฮะ
อยู่หน้าโขกตัวน้องน่ะมันหนัก ยังเบาหรือว่ามันกรอบบ่ ลำ ลำมันยังดิบมันก็เลย นะเดี๋ยว ก็เลยหนักเด้อ อืม ฮ่าฮ่าฮ่าไหน
จ่ายเราได้ก่อน
หอดหมู่หอดงามมันจะได้
กินจะนอน อาบน้ำเพราะมันแล้วเอานอนนะนะ
อู้สียังจะบ่นอน อ่ะทุกคนตอนนี้ก็เวลาสี่ห้าห้าโมงแล้วได้พี่น้องค่ำแล้ว แต่เว้นกับใกล้สิรับขอบฟ้าแล้วพี่น้องเลย เอา มันมีแต่เก็บภาพบรรยากาศอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเลยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ เกี่ยวกับเกี่ยวน้ำพี่น้องเลย อืมพรเขาเนี่ย มีแต่พรที่ที่พี่น้องเลย ให้หน้าเยอะพี่น้องเกี่ยวกับให้หน้าเยอะ แต่เว้นคือสิตกดินเลย อ้าวพี่น้องเฮาก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฮะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย